สวัสดีค่ะ จันบีพันชิตานะคะ วันนี้นะคะก็จะพูดว่าเป็นการรีวิวไหมก็คือการรีวิวแต่เป็นของลูกค้านะคะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวมีด Glock เจ็ดแปด นะคะ ซึ่งเคยรีวิวไว้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากทราบคุณสมบัตินะคะ ทั้งองค์ประกอบทั้งตัวมีดใบมีดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน อี พี Interest อี พี สิบ นะคะ นะคะ แต่อันนี้นะคะจะมารีวิวเพราะว่าเป็นของลูกค้าที่สั่งนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบเลยว่าเนี่ยส่งจริงสั่งของแท้นำเข้าและส่งให้จริงนะคะ ก็เสียเวลารอนิดนึงแต่ลูกค้าจะได้รับของแท้ของดีของใหม่แน่นอนนะคะ รอประมาณสัก สามสิบ วันนะคะ ก็อาศัยความไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจกันนะคะ เราจะไม่มีการโกงกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะสั่งมีดนะคะ ก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ไม่มีในสต็อกนะคะ แต่เราเป็นการนำเข้าของแท้ร้อยพันเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นของลูกค้านะคะ Glock เจ็ดแปด นะคะ Glock ของแท้นะคะ เราไม่อิงกับกล่องนะ Glock ของแท้จะต้องมีนี่เลยค่ะ คุณสมบัติคือต้องมีตัวพิมพ์ Glock ที่ชัดเจนหนึ่งอยู่ที่ด้าม G L O C K นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ จะต้องพิมพ์อยู่ที่ด้าม และสองจะต้องพิมพ์อยู่ที่ตัวใบมีดนะคะ อ่ะ มาดูการเอาออกก่อนนะ อ่า เห็นไหมคะว่ามันจะแน่นมาก เมื่อเป็นของใหม่มันจะแน่นมาก เวลาออกนะคะ เราแค่ใช้นิ้วนะคะ ดัน ดันตรงนี้นะคะ มันจะเป็นล็อกนี้ค่ะ ดันแค่นี้ค่ะ มีดก็ออกแล้วนะคะ ดูนะคะ เวลาใส่ต้องให้ดังแป๊กนี้นะคะ ทำยังไงก็ไม่หลุดค่ะ เราสามารถพกพาได้ทุกที่นะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามี เอ่อ คุณสมบัติอะไรบ้าง ช่วยอะไรยังไงบ้าง ก็ไปสามารถหาดูได้ใน อี พี สิบ นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเปิดปึ๊กดันเนี่ย ก็จะออกแล้ว Glock เจ็ดแปด อ่า มาดูตรงนี้ค่ะ เมื่อถอดออกมา ตรงนี้นะคะ จะพิมพ์ว่า Glock เจ็ดแปด ผลิตนะคะ Made in Austria นะคะ Made in Austria Glock เจ็ดแปด นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการลง อ่า เขาเรียกว่าปักลงไปเลยนะคะ ไปที่ตัวใบมีดเลยนะคะ ตัวเหล็กนะคะ เป็นเหล็กไฮคาร์บอนอย่างดี นี่ของใหม่นะคะ เงาวับนะคะ เคลือบน้ำมันมาอย่างดีนะคะ ไม่ผ่านการใช้นะคะ ไม่ใช่การเก่าเก็บเห็นไหมคะ ตัวมีดค่อนข้าง ก็คือมาจากโรงงานผู้ผลิตเลย เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับของดีของใหม่แน่นอนนะคะ แล้วก็จัดส่งแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวโกงนะคะ พูดไว้ใน ในคลิปนี้เลยว่า เอ่อ ไม่ต้องกลัวโกงนะคะ ถ้าคิดจะสั่งมีดกันก็ไว้วางใจแล้วก็คุณจะได้ของดีแน่นอน ตัวกันตรงนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างกันมือ แล้วก็เป็นตัวล็อกไปในตัวนะคะ ไม่ต้องกังวล ตัวปอกสามารถล้างได้อะไรได้หมดทุกอย่าง เป็นอรรถประโยชน์นะคะ เป็นมีดแบบ utility นะคะ เพราะว่าเป็นแบบอเนกประสงค์ใช้ได้กับหลายๆงานนะคะ ส่วนตัวคันท้ายตรงด้ามเนี่ยสามารถแกะออกได้ แต่ถ้าใครไม่อยากให้เยินก็ไม่ต้องแกะนะคะ ก็ไว้อย่างนี้มันก็จะสวยกว่าเนาะ เพราะถ้าอันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูค่ะว่าเนี่ยเดี๋ยวรีวิวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะแพ็คจัดส่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะ ก็ถ้าใครที่สนใจอยากได้มีดรุ่นไหนรุ่นอะไรนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ส่งรุ่นเข้ามาให้ดู เอ่อ ไม่เน้นของก๊อปหรือของปลอมนะคะ เราเน้นของแท้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะถามมีดจีนนู่นนี่นั่น เอ่อ เราไม่ค่อย มัน มัน มันเยอะมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำว่าถ้าอยากเล่นมีดแล้วเนี่ย ซื้อของแท้อะคุ้มกว่า ดีกว่าไปเล่นมีดทั่วๆไป ราคาหลักร้อย อย่างเช่น แปดเก้าร้อย ซื้อมาหลายๆเล่มก็หลายพันนะคะ หรือซื้อมีดเล่มละพันกว่า หลายๆเล่มเนี่ย มันก็ตกเป็นหมื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสู้ซะเก็บตังค์ทีเดียว ซื้อมีดที่คุณชอบไปเลยก็จะคุ้มกว่า ตัวนี้ Glock เจ็ดแปด ราคาไม่แรงนะคะ ไม่แรงนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ก็รอประมาณ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมราคายังไงบอกเลยว่าถ้าซื้อมีดกับอาจารย์บี ราคาสูงกว่าทุกที่แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้มีสต็อก เราสั่งให้คุณเล่มต่อเล่ม ราคาจะสูงกว่าทุกที่อยู่แล้วนะคะ เตรียมใจไว้ได้เลยนะคะ ถ้าจะมาราคาถูกที่อาจารย์บีไม่มี แต่ถ้าเอาของคุณภาพและดีแน่นอน มีที่นี่แน่นอน และคุณได้ของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราใช้ใจในการ ในการค้านะคะ ประเด็นคือเราชอบ เรารักในการเล่นมีดนะคะ ที่ดี แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ของที่ดีไปจริงๆนะคะ นี่นะคะ มีปอก สามารถถอดตรงนี้ได้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ถอดได้ง่ายๆ แล้วแค่โยกออกนะคะ แต่อันนี้แน่น ก็จะขออนุญาตว่าไม่ได้แกะนะคะ เป็นของลูกค้า ถ้าอยากเห็นว่ามันมีคุณสมบัติยังไงนี่นะคะ ตรงด้ามก็จะเป็นรูด้วยนะคะ ล้างออกได้ง่ายๆ คุณสมบัติก็ไปดูได้ใน อี พี สิบ นะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ข้างใต้นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ